หมู่เจ้าเบิ่ง ข้อยสิขอรีวิวเด้อ เพราะความสะเพร่าของเฮาเองก็ว่าได้พี่น้องนะครับ ใหญ่อยู่เด้ เครื่องนี่ใหญ่นะครับ หน้าตรงนี้เห็นบ่พี่น้องนี่ ใหญ่นะครับ กว้าง นี่ผมเห็นทีแรกที่ผมตัดสินใจซื้อ เพราะหน้าใหญ่กว้าง ผมว่าเนาะพี่น้อง พัดลมคือสิใบใหญ่แม่นบ่ ซื้อมา 2,900 นะครับ เครื่องนี้ครับ มีอิหยังพี่น้อง คือว่าเพราะความสะเพร่าของเจ้าของ เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ มันตัน มันบ่แม่นฮูพัดลมเด้อันนี้ ฮูพัดลมมีอยู่แค่นี้ สามช่องแค่นี้ ผมบ่บอกเด้อว่ายี่ห้อใดพี่น้องนะครับ ยี่ห้อนี้มันอยู่ตรงนี้ล่ะ ผมปิดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเขาสิว่าเฮา เพราะความสะเพร่าของเฮาอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย พัดลมมันมีอยู่แค่เนี่ย เนี่ย ลมออกแค่เนี่ย สามช่องนี่แหม ที่เหลืออันนี้เพื่ออิหยัง ผมก็ยังงงเจ้าของอยู่นี่ บ่เบิ่งให้ดี คิดแต่ว่ามันใหญ่พี่น้องนะครับ นี่เห็นบ่ มันตันเนี่ย เนี่ย ข้างในเนี่ย เฮ็ดอิหยังบ่ได้เด้เนี่ย ถอดออกก็ซ้ำซื่อๆ ลมออกแค่เนี่ย เนี่ย เห็นบ่ ฮูพัดลมดำๆ เนี่ย ข้างในนี่นะ เนี่ย เห็นบ่ มันแบ่งชั้นไว้เลยนี่ เห็นบ่ พัดลมมีแค่นี้อีหลี ที่เหลือบ่มีอิหยังพี่น้อง ผมก็ลดว่า โอ้ย ตัวนี้มันหน้าใหญ่ๆ เนาะ ลมคือสิออกแฮงซั้นดอก สรุปแล้วบ่มีอิหยังเลย ลมบ่ออกครับ ออกแต่ตรงนี้นะครับ ผู้ใดสิซื้อเบิ่งดีๆ พิจารณาให้ดีนะครับพี่น้อง เอา